รัฐมนตรีจิราพรหารือเลขาธิการUNCTADลงนาม MOU สคบ UNCTAD ยกระดับคุ้มครองผู้บริโภคไทยค่ะ นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะผู้แทนไทยได้เข้าร่วมการประชุมสหประชาชาติครั้งที่ เก้า ว่าด้วยการแข่งขันทางการค้าและการคุ้มครองผู้บริโภคจัดโดยUNCTADระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิสในโอกาสนี้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคไทยหรือสคบและUNCTADได้ลงนาม MOU ด้านความร่วมมือทางเทคนิคเพื่อเสริมสร้างศักยภาพเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการคุ้มครองผู้บริโภค เช่น การระงับข้อพิพาท มาตรการความปลอดภัยสินค้า และการถ่ายทอดองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญเป็นต้น สำหรับสาระสำคัญของการประชุม ทบทวนหลักการและกฎเกณฑ์การแข่งขันทางธุรกิจที่เป็นธรรม เพื่อส่งเสริมการเปิดตลาดอย่างยุติธรรมและปลอดภัย กำหนดทิศทางกฎหมายการแข่งขันและการคุ้มครองผู้บริโภคในอนาคต โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนา และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความร่วมมือด้านเทคนิค เพื่อยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองผู้บริโภคในระดับสากลค่ะ